เอานะครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Deity Hub นะก็ในภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสคริปต์ map Grow a Garden กันนั่นเองนะครับผมก็โอเคถ้าเกิดพร้อมนะครับก็ฝากจะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนั่นเองนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นคลิปกันดีกว่านะครับผม let's go อ่านะครับผมอย่างแรกเลยนะครับพอเราเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมครับก็ทำการรันสคริปต์ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีสคริปต์ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะครับผมที่เว็บไซต์ของ d e d h u b dot pro นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์เว็บนี้เนี่ยไว้ใต้ description เลยนะครับเพียงแค่เข้ามาใช่ไหมครับกด login นะครับแล้วก็กดเติมเงินนะครับมาที่ store แล้วก็เลือกเป็นสคริปต์นะครับแล้วก็สคริปต์อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับผมอัปเดตฟรีถาวรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสคริปต์นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังงงอยู่นะครับว่าซื้อยังไงนะครับผมก็ทำการสอนวิธีซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถจะกดไปที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมทำการแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสอนซื้อเนาะอ่ะโอเคนะครับพอเราได้สคริปต์ไปแล้วใช่ไหมครับก็ผมจะรีวิวคร่าวๆไว้ก่อนเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมสำหรับการ auto farm นะครับก็ในหมวดหมู่แรกนะครับ general นะครับผม auto buy seed ครับ auto buy seed คืออะไรครับเวลานะครับมีเมล็ดพันธุ์นะครับหรือว่า seed เนี่ยถูกขายอยู่ในตลาดของเราใช่ไหมครับเช่นผมต้องการจะดักซื้อเป็นอ่าสมมติ corn seed ใช่ไหมครับเวลามันเข้าตลาดเราใช่ไหมเราสามารถที่จะกดเลือกนะครับผมเป็น corn นะครับแล้วก็กด auto buy seed นี่แหละนะครับผมเวลามันเข้าตลาดนะครับหรือว่าอ่าเราต้องการจะซื้อเนี่ยนะครับก็สามารถเปิด auto buy seed ได้เลยนะครับพอเรามี seed เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็สามารถที่จะมากด auto plant seed ได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่านะครับเราเนี่ยนะครับผมมีเมล็ดพันธุ์นะครับหรือว่า seed อันไหนนะครับที่ต้องการจะให้มันเนี่ยปลูกโดยอัตโนมัตินะครับก็สามารถที่จะเลือกไว้ได้หมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็กด auto plant seed นั่นเองนะครับโอเคส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็น harvest นะครับ harvest คืออะไรครับ harvest ก็คือ auto เก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับสมมุติว่าผักนะครับหรือว่าผลไม้ของเราเนี่ยนะครับมันโตพอที่จะให้เราเก็บแล้วนะครับมันก็จะ auto เก็บให้เราเนี่ยนะครับโดยจะมีตัวเลือกนะครับว่าเราต้องการนะครับให้มัน warp ไปเก็บนะครับเดินไปเก็บหรือว่าออร่านะครับออร่าคืออะไรครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินไปใกล้ๆใช่ไหมครับแล้วมันขึ้นให้เราเก็บนะครับมันก็จะเก็บให้ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกนะครับว่าจะให้มันหยุดเก็บเนี่ยตอนที่มีอีเวนต์อะไรเข้ามานะครับสำหรับคนที่อยากให้มันโตไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยอ่าให้มันเก็บตอนที่เราได้เป็น passive นั้นนะครับแล้วก็จะเป็น ignore นะครับ ignore plant คืออะไรครับอันนี้นะครับก็คือเราเลือกนะครับว่าเราไม่ต้องการให้มันเก็บผลผลิตไหนนะครับสมมติว่าเรามีเป็นต้นแครอทใช่ไหมครับแล้วเราไม่ต้องการให้มันเก็บเนี่ยผมสามารถที่จะกดเลือกเป็นแครอทได้ครับแล้วก็เวลาเราเปิด auto harvest เนี่ยมันจะไม่เก็บต้นที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น type นะครับว่าไม่ให้มันเก็บเป็นผลหรือว่าผัก type ไหนนะครับผมสมมติว่าต้องการ ignore เป็น gold กับ rainbow นะครับให้มันอยู่ในส่วนผมตลอดไปนะครับก็ติ๊กสองนี้ไว้นะครับแล้วก็ ignore mutant นะครับก็คือผลกลายพันธุ์นะครับถ้าเกิดว่ามันกลายพันธุ์เนี่ยนะครับแล้วเราติ๊กเอาไว้นะมันก็จะไม่เก็บให้เรานั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ผมก็จะทำการเลือกเป็น teleport แล้วกันนะครับแล้วก็กด auto harvest ได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ มันก็จะทำการ warp เก็บนะครับเจ้าตัวผักหรือผลไม้ของเราเนี่ยทั่วสวนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น sell นะครับ อันนี้ก็คือเป็น auto ขายนะครับสำหรับคนที่จะเอาผลพวกนี้นะครับผลผลิตเนี่ยไปขายนะครับ ก็สามารถที่จะกดเลือกได้นะครับว่าจะให้มัน sell เนี่ยนะครับทุกๆกี่นาทีนะครับหรือว่ากี่วินั่นเองนะครับสมมติว่าผมจะให้มันไปขายในทุกๆห้าวิใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งตัวเลขเป็นห้านะครับ แล้วก็กด auto sell ไว้นั่นเองนะครับแล้วก็รอห้าวินะครับ มันก็จะมาขายให้เรานะครับทุกๆห้าวินั่นเองนะครับ สามารถที่จะกดเปิดคู่กับ auto buy seed plant seed แล้วก็ harvest นั่นเอง นะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะไม่ให้มันขายผลไม้แบบไหนนะครับ เช่นเป็นผลแอปเปิลนะครับอะโวคาโดเงี้ยก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็น ignore type นะครับ ก็คือจะไม่ให้มันขายเป็น type ไหน แล้วก็ไม่ให้มันขายเป็นผลไม้กลายพันธุ์อันไหนนั่นเองครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ custom ได้หมดเลยนั่นเองนะครับสำหรับส่วนของ sell นะครับ แล้วก็จะเป็น purchase egg นะครับ อันนี้ก็ทำไว้ให้เฉยๆนะครับสำหรับคนอยากใช้นะครับ เป็นการเปิดไข่นะครับ การซื้อไข่ตรงนู้นเนี่ยนะครับผม มันจะเป็นการเปิดไข่แล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้มันเนี่ยเปิดไข่เป็นความ rare ระดับไหนนะครับ จะเป็น uncommon rare legendary ก็แล้วแต่คุณนะครับ แล้วก็จะเป็น plant egg นะครับผม อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกเป็นไข่ได้นะครับ ว่าจะให้มัน plant หรือว่าจะให้มัน hatch ในส่วนของไข่ไหนนะครับ แล้วก็ feed นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะให้มันเนี่ยเอาผลผลิตไหนนะครับไป feed เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเป็น player นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือการ protect name นะครับ เวลาเรา live stream นะครับ หรือว่าเล่นโปรให้เพื่อนดูนะครับ ก็สามารถจะกดเปิดนะครับ แล้วตรงขวาบนเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นชื่อของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น fly mode นะครับ อันนี้ไว้บินเล่นนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะบินให้คนรู้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะอ่าใช้ในเซิร์ฟ วี ไอ พี ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับความไวได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีพวก walk speed jump power อันนี้ก็ปกตินะครับ ความไวในการวิ่งแล้วก็ความสูงในการกระโดดนะครับ แล้วก็ miscellaneous นะครับ ก็จะมีพวก auto favorite นะครับ สมมุติว่ามีผลที่ผมชอบอยู่ใช่ไหมแล้ว ไม่อยากให้มันขายนะครับ แล้วผมต้องการที่จะ favorite มันไว้นะครับ หรือว่ากดติ๊กดาวแบบเนี้ยนะครับ ติ๊กถูกใจเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับผม แล้วก็จะเป็น favorite type นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้มันเลือกเป็น type ของผลนะครับ หรือว่าเลือกจากอ่า mutant ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้มันเลือกจากชื่อโดยตรงเลยก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้อันไหนนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ Blood Moon Event นะครับ แล้วก็ Moonlit Event นะครับ ก็จะสามารถนะครับผมกดเปิด shop ได้เลยนะครับว่ามันมีอะไรขายบ้างนะครับ แล้วก็สามารถจะเลือกได้นะครับว่าเราจะให้มัน auto ซื้อ item ไหนนะครับเวลาอีเวนต์มันมานะครับแล้วก็ Moonlit เช่นกันนะครับ สามารถที่จะใช้งาน auto ได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็น ignore plant นะครับ ignore type แล้วก็ mutant เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็น stealer นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของการขโมยผลของชาวบ้านนะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะขโมยของนะครับของคนคนนี้นะครับยูโตะนะครับเรวินเอนจิโลเนี่ยนะครับ ก็เลือกชื่อเขาไปนะครับ แล้วก็กด teleport to plant นะครับ เพื่อเป็นการดูนะครับว่าผลราคาที่มากที่สุดของเขาเนี่ยนะครับคือผลไหนนะครับ แล้วก็สามารถจะกด steal most expensive plant ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการ steal นะครับผลที่แพงที่สุดในแปลงผักของเขานั่นเองนะครับผม แต่ว่าต้องเสียนะครับ สามสิบเจ็ด Robux นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดคุณมีก็สามารถจะกดซื้อไปได้เลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Miscellaneous นะครับ แล้วก็ configuration นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น top server นะครับ rejoin หรือว่าจะปรับเป็น เอ ฟ พี เอส cap ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เปิดหลายจอเนาะนะครับ เลือกเป็น lock เอ ฟ พี เอส นะครับ แล้วก็เลือกเป็น เอ ฟ พี เอส ประมาณ สี่สิบ หรือ สามสิบ ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิด white screen ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันกิน ซี พี ยู เยอะนะครับ แล้วก็ จี พี ยู นะครับผม แล้วก็ custom ซี พี server นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนใช้ Deity Hub เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วต้องการให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟคุณใช่ไหมครับ สามารถจะกด copy server ไอ ดี นะครับจาก ไอ ดี เนี้ยส่งไปให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยคุณวางลงไปนะครับ แล้วกด server มาหาคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นธีมนะครับผมสามารถปรับได้นะครับว่าถ้า ยู ไอ เราเนี่ยเป็นธีมสีไหนนะครับ แล้วก็ background transparency นะครับคือความโปร่งใสของ ยู ไอ นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น create config นะครับ อันนี้นะครับสำหรับคนที่อาจจะ รันหลายจอใช่ไหมครับ หรือว่ารัน config ให้เพื่อนนะครับ สามารถที่จะกดติ๊กพวกฟังก์ชันพวกนี้ไว้นะครับ แล้วกด generate ได้นะครับ มันจะเป็นการ copy ตัว config พวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะเอาไปวางนะครับด้านบนของสคริปต์ได้เลยนะครับอ่าเช่นแบบนี้นะครับ copy มาแล้ววางปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาให้เพื่อนรันหรือว่าไปรันเองได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ configuration นะครับ แล้วก็คลิปก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับต้องการฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าสงสัยในส่วนไหนนะครับ สามารถที่จะเข้า Discord ของ Deity Hub มาได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสคริปต์ Grow a Graden นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ See you again เจอกันครับ บ๊ายบาย
Just drop.